สวัสดีจ้า พี่น้องสุขุสุขคนค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์ เข้าหมองนี่ยังรอรถเกี่ยวอยู่คือเก่าค่ะ แต่มื้อวานนี่ยายเอริสก็ไปเกี่ยวคง อยู่นาเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้อยู่บ้าน มีอจอแอแจะ เพิ่นสิมาบ่คุ้มนั่นล่ะค่ะ เบิ่งทรงอะ ต้องให้เพิ่นแล้วงานเบิดทุกอย่างก่อนนั่นล่ะ เพิ่นจังสิมาให้ หม่องนี้มีแค่งาน เล็กๆงานเดียวค่ะ งานเดียวงานสองงานเนี่ย เพิ่นก็เลยบ่ทันได้มาให้ เพิ่นต้องรอรวบรวม หลายๆก่อนติคิดว่าค่ะ เพิ่นก็บอกแค่ว่า ติดธุระติดธุระแล้วรถเสียไปเรื่อยๆค่ะ แต่มาคิดเบิ่งแล้วคงสิเป็น ที่ว่าเพิ่นต้องรอไปก่อนเนาะค่ะ เพื่อนๆ แต่ยายเอริสก็เข้าใจเพิ่นค่ะ เข้าใจเพิ่น เพราะว่า เพิ่นต้องไปเอาหม่องหลายๆง่ายๆกว่าก่อนเนาะค่ะเนาะ เพื่อบ่การเป็นการเสียเวลาเพิ่น ช่วงนี้ก็โอ้ยมีแต่ผู้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำใกล้สิเสร็จสรรพเรียบร้อย หม่องนี้ต้องเป็น เกี่ยวข้าวเรียบร้อยเบิดทุกคนทุกคนผู้ละสงสัยเพิ่นจังมาให้ มีหนึ่งงานค่ะ งานกลัวๆมีสองหม่องหม่องหลังบ้านกับหม่องข้างบ้านค่ะ อจอแอแจะอยู่นี่ค่ะ แต่หม่องอยู่ทุ่งนาโคกหนองนานั่นก็แล้วไปแล้วค่ะ มื้อวานนี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ พูดนะคะ โคกหนองนา เฮ็ดไปเนาะค่ะข้าวก็ยังสวยอยู่บ่ได้กรอบปานใดค่ะ เพื่อนๆค่ะ เพิ่นอาจสิรอรอได้อิหยังได้พู้นล่ะ บ่ได้กรอบปานใดถึงกรอบถ้าเอารถเกี่ยวก็เกี่ยวได้เนาะค่ะ เพื่อนๆเพราะว่าสิเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะก็เพิ่นเพิ่นบ่มาเราก็ท่าเพิ่นแล้วเราก็เข้าใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เข้าใจเพิ่น เพราะว่าอันนี้มีน้อย อันนี้มีน้อยแม่นบ่ค่ะเพื่อนๆค่ะเราก็ต้องเข้าใจเพิ่น โอ้ยสู่หม้องสู่บ่อนนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็ต้องเอาหม้องดีๆง่าย เพิ่นมาหม้องนี้อาจเสียเวลามื้อหนึ่งได้นิดเดียว เพิ่นไปเอาทุ่งไกลๆหลายๆหม้องก็สิได้หลายเนาะค่ะเราก็เข้าใจเพิ่นรออีกต่อไปนิดเดียวเอง หลังบ้านข้างบ้าน งานสองงานเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ แต่ก็อู้ยภูมิใจคือเก่าเห็นฮวงข้าวฮวงน้ำก็ภูมิใจ ก็เห็นก็รักก็ชอบก็เราเป็นชาวนาเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ เราเป็นชาวนาเห็นฮวงข้าวฮวงน้ำแล้วก็มีความสุข อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งซุมื้อซุมื้อ อย่าเบื่อเด้อค่ะ ก็อยากบอกเพื่อนๆว่ามื้อนี้มันเป็นจั่งซี้มื้อนั้นมันเป็นจั่งซั้นเนาะค่ะ ก็เอาเหตุการณ์ปัจจุบันมาให้เพื่อนๆเบิ่งนี่ล่ะค่ะ เหตุการณ์มื้อนี้วันอาทิตย์ก็หม้องนี้เพิ่นว่าสิมาเพิ่นก็บ่ทันได้มา เนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ก็ดีใจคือเก่าขอบคุณเพื่อนๆคือเก่าทักทายเพื่อนๆทุกคนนำถือโอกาสทักทายเพื่อนๆสุผู้สุคน เฮงๆปังๆนำกันเด้อค่ะ เพื่อนๆค่ะมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า